สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอิงแลนด์ไรเดอร์นะครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรทำนะ ก็ว่างมากๆนะคือ โรงเรียนปิดเนื่องจากช่วงโควิดนะครับ เสียงผมอาจจะแปลกๆนิดนะเพราะว่าผมใส่หน้ากากอยู่ครับผมทดลองใส่หน้ากากอันนี้ครับว่ามันดีหรือเปล่านะครับ ก็คือผมทำหน้ากากขึ้นมาเองนะครับ แต่ยังไม่ได้ลงสีนะก็ ผมจะทดลองว่ามันดีหรือเปล่านะครับ มีการที่ผมต้องจักจี้ตรงไหนเพื่อแล้วก็ตัดตรงไหนออกแบบคือผมตัดตรงคางออกนะครับ เพราะว่า มันชนคางผมมากเกินไปผมไม่ชอบให้อะไร หรือผ้าหรือแมสเนี่ยมาอยู่ใต้คางผมครับคือผมเป็นคนที่บ้าจี้เกรด legendary นะครับ แล้วก็ครับเล็บผมก็ตัดออกแล้วนะครับเนื่องจากผมส่งงานนะครับ ต้องใส่งานที่เป็นถุงมือนะครับ ซึ่งผมใส่ไม่ได้เพราะมันติดเล็บครับใส่แล้วมันหลุด นะครับ ก็เลยต้องตัดเล็บออกไปนะครับ นี่หน้ากากผม เดี๋ยวอยู่ตรงที่สว่างสว่างหน่อยนะครับจะได้เห็นชัดๆนี่นะครับ กล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ <coughs> ผมขอโฟกัสแป๊บนึง มันดำไปทั้งอันเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะเป็นลายหัวกะโหลกนะครับ ก็ได้แรงบันดาลใจบางส่วนมาจากหน้ากากในเกม Free Fire นะครับ แล้วก็เรื่องพูดถึงเรื่องเกมนะผมลบ Call of Duty ออกไปแล้วเนื่องจากปัญหาหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็เลยมาเล่น ROV แทนนะครับ ก็ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้เล่น Call of ลงนะครับ ก็บ้านผมมีบ่อปลาแล้วนะครับ มีบ่อปลาแล้วนะ ก็แน่นอนว่า ในนี้ต้องมีนะครับปลาไหล Black Ghost นะครับ อยู่ป่าวะ นะครับ เนี่ยอยู่ในท่อนะครับปลาไหล Black Ghost แป๊บนึง ทำไมสีเฟรมผมมันต่ำนี้โอเค นะปลาไหล Black Ghost ไม่รู้จะเทออกมาได้ป่ะนะครับ นี่เห็นหัวไหม นี่ไงนี่ไง ผมซื้อมาเลย4ตัวนะครับ ก็ไม่มีอะไรทำแล้วผมก็จะใช้ชีวิตประจำวันนี้นะครับ ก็เข้าสู่ช่วงไม่มีคลิปจะลงเลยดีกว่า พูดถึงของไร้สาระที่ผมซื้อมานะครับ ผมจะเอา gimbal มาเล่นดีกว่า นะครับ gimbal คืออะไร gimbal ก็คือไม้กันสั่นชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งนะครับไม้กันสั่น นี่ครับ เป็นไม้กันสั่นนี่อยู่นี่เลย นะครับ ก็ลกนิดนึงครับเพราะว่าผมตัด EVA โฟมมั่วซั่วหมดเลยนะ คือผมว่างจากนี้ออกนะผมทำหน้ากากประมาณ หลายอันนะครับ ตัวนี้หนึ่งนะครับ หน้ากากยักษ์อีก4-5อันนะครับ แล้วก็หมออีกาอีกหนึ่งนะครับ ตัดทั่วเลยนะครับ EVA โฟมเต็มบ้านหมดเลยครับ นี่ครับผมซื้อมาประมาณ300กว่าบาทนะสั่งในออนไลน์ให้พ่อสั่งมาให้นะ เพราะว่าหาซื้อทั่วๆไปมันหาซื้อยากมากเลยนะครับ คือ EVA โฟมนี่ไม่เป็นอะไรที่หาซื้อยากมากเลยนะครับ แล้วมันแพงมากแพงรองมาจากหมูเลยอะนะครับแพงรองมาจากหมูเลยนะอ่ะเข้าเรื่องครับพูดถึงไม้กันสั่นครับ นี่เดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะครับ นี่ครับ แล้วหัวใส่โทรศัพท์หายไปไหนเดี๋ยวแป๊บนึง หัวใส่โทรศัพท์ มันต้องอยู่ อีกอ๋อนี่ไงจำได้ นี่หัวโทรศัพท์ ของก็จะกระจัดกระจายซั่วหนาคือผมเก็บเป็นระเบียบไม่ค่อยได้ครับพอเก็บของเป็นระเบียบแล้วจำที่ผมวางไม่ค่อยได้แต่ก็พื้นนี่ก็กวาดทุกวันนะ โอเคนะครับ มันอยู่อย่างนี้เราจะประกอบมันยังไงครับก็ง่ายๆครับ ขั้นแรกเอากิมบอกมานะครับ ผมว่าผมเอาขาตั้งกล้องดีกว่า perfect นะครับ แล้วก็ใส่ไอ้ตัวนี้นะครับ นี่ คือผมอยู่คนเดียวไง แล้วก็ไม่มีทีมงานนะครับ กะว่าจะจ้างเพื่อนสักคนเป็นทีมงานนะ แต่มันก็โควิดนะจ้างไม่ได้แล้วก็ไม่มีเงินเท่าไหร่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ถ่ายคนเดียวดีสุดนะครับถ่ายเพื่อนบางคนแม่งถ่ายแม่งโคตรขัดใจเลยนะครับผมจะย้อนมาให้ดูครับคลิปแรกที่ผมแกล้งไอ้มาตินนะครับไอ้แฟรงค์ถ่ายโคตรขัดใจเลยคือมันถือกล้องใส่มากมันแบบ โอ้อะไรเนี่ยมัน โอ้ผมรู้กันผมใส่อย่างนี้ดีกว่านะครับ นี่ผมจะมาสอนวิธีใช้กินบอล นะครับ ขั้นแรกนะครับเรามีตัว ข้อของมันนะครับแล้วก็ตุ้มถ่วงน้ำหนัก หลายคนนะไม่ค่อยชอบใช้นะเพราะว่ามันหนักนะเป็นโลเลยตัวนี้ 2-3 โลนะครับ ตัวนี้ประมาณโลกว่าๆนะครับ ถ้าเกิดพวกนับพวกกล้องเนี่ยนะครับมันก็จะหนักมากๆนะครับหลายคนจะใช้แบบไฟฟ้านะครับแต่ผมชอบใช้อย่างนี้ครับเพราะว่า ขี้เกียจเชื่อมต่อขี้เกียจใช้แบตนะครับ คือเอาง่ายคือผมเป็นคนที่แบบ มักง่ายอะ <laughs> นะครับก็ ต้องใช้แบบนี้นะครับมันหนักก็จริงนะแต่มันควบคุมง่ายนะครับ มันก็ควบคุมยากแหละต้องฝึกใช้นะครับ อุปกรณ์ถ่ายผมมีเยอะนะครับ ก็ส่วนใหญ่เป็นของถูกๆนะครับไม่ลงทุนมาก ขั้นตอนแรกหมุนไอ้นี่ออกมาก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ อุ้ยเย็นมากเหล็กสะท้อนความเย็นมากนะครับ นี่นะครับแล้วก็เอาเจ้าตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปตรงรูนี้ครับจะรูไหนก็ได้แต่ผมแนะนำให้ใส่รูหน้านะครับข้างหน้า กล้องแม่งก็ไม่ซูมเลย โอเคใส่ข้างหน้านะครับ แล้วก็หมุนให้แน่นเลยนะครับไม่ต้องแต่ หมุนให้แน่นนะครับ หรือใครจะหมุนตึงๆมือก็ได้ครับแต่ผมออกแนวตึงๆแน่นๆนิดนึงนะครับ ไม่ให้หลุดอะไรเงี้ยคือถ้ามันหนักคือมันหนักอ่ะถ้าเกิดมันหลุดเนี่ยแล้วผมเดินอยู่เนี่ย นิ้วตีนแตกเลยนะ คิดดูมันหนักแค่ไหนนะครับคือ มันหนักอ่ะเหมือนลูกเบตองลูกนึงอ่ะแค่เบากว่าหน่อยนึงแค่นั้นเองนะครับแล้วก็นะครับเอาไอตัว เกลียวตัวนี้นะครับ มา ใส่กับตัวนี้ครับแนะนำนะครับให้ใส่รูข้างล่างนะครับเพราะว่า มันจะเป็นศูนย์ถ่วงแบบตรงกลางพอดีเป๊ะๆนะครับ ถ้าบวกโทรศัพท์ไปอีกนะมันก็จะ ค่อนข้างตรงนะครับน้ำหนักของโทรศัพท์นะครับ โอเคนะครับอันนี้ไขแน่นหน่อยนะครับ perfect นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูการเช็คนะครับ นะครับ มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่ เอาละครับ หลังจากนั้นให้เราปรับศูนย์ถ่วงมันตามใจชอบเลยนะครับบางคนนะครับนิยมใส่แค่2อันนะครับแต่ผมใส่ไม่หมดเลยนะครับหนักหน่อยนะแต่ก็ต้องทนนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใส่น้อยๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เราถอดตุ้มนะครับ เราถอดตุ้มออกไปประมาณตอนนี้ผมจะถอด เจ้าตุ้มเนี่ยออกไป1อันพอนะครับ ไม่ต้องขันแน่นมากครับเดี๋ยวเราก็ถอดออก เนี่ยครับคอยดูนะครับ สังเกตไหมครับ แล้วก็ผมจะถอดตุ้มให้เหลือ1อันนะครับ นี่ครับ สังเกตไหมครับ คือถ้าเกิดไอ้ตุ้มเนี่ยยิ่งเบาเรายิ่งถอดออกจนมันเบามากนะครับเวลามันส่ายแล้วมันจะโคมเคงได้ ผมอธิบายไงคือ มันจะโคมเคงแล้วมันจะหยุดได้ช้าลงนะครับคือแบบ เป็นเงี้ยนะครับมันหยุดช้าลงครับ แต่ก็คือข้อดีของมันคือเบาขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดผมใส่ตุ้มนะครับทั้งหมดนะครับ3อันเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันหยุดไวมากนะครับคือ มันเหมือนปืนใน Call of Duty ครับแต่งเร็วนะครับ ความแม่นยำน้อยนะครับอันนี้ แต่งแม่นยำความเร็วน้อยลงนะครับเหมือนปืนใน Call of Duty เลยนะครับแบบเดียวกันนะครับ แต่สำหรับผมนะคือถ้าเกิดแบบถ่ายสะดวกสะดวกไม่เน้นคุณภาพมากผมจะ เอาออกอันหนึ่ง นะครับ เพราะว่า ถ้ามันน้ำหนัก2อันเนี้ยจะน้ำหนักเท่าโทรศัพท์1อันนะครับ เป๊ะๆเลยนะครับแล้วมันจะตรงนะครับตรงเป๊ะๆเดี๋ยวผมไปถ่ายเล่นๆนะครับ คัดเลยคัดไปตอนที่ ผมนะครับ ไอ้นี่ เอาละครับหลังจากที่ผมได้เซตอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับมันก็จะช่วยเรื่องการซับแรงสั่นสะเทือนนะครับ ของกล้องได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ก็ไม่ได้จะซับได้ทั้งหมดนะครับเหมือนไม้กันสั่นพวกดิจิตอลนะครับเราต้องใช้ความนิ่งของมือนิดนึงนะครับ เอเล่มานี่ดิเร็ว เอา เร็ว นั่นแหละ ฮาเล่ครับหมาผมไหน ปากเปิดอะไรมา เปิดอะไรมา ไอเล่นะมันจะมีนิสัยประหลาดของมันอยู่อย่างหนึ่งเลยครับที่ คือถ้าเกิดคลิปผมไม่ติดเหลืองนะหลายคนต้องได้เห็นแน่ๆนะก็คือไอเล่เนี่ยมันเป็นหมาที่ เวลาอะไรไม่ได้ดั่งใจมันนะแบบ ผมให้ของกินมาเงี้ยแล้วผม ดันกินซะเองนะมันก็จะ มองหน้ามาหาผมว่าแบบหน้ากวนตีนแล้วก็ถอนหายใจแบบ เนี่ยครับ มันจะเป็นอย่างนั้นเลยครับ มันจะชอบถอนหายใจใส่ผมนะครับเวลาที่ อะไรไม่ได้ดั่งใจมันนะมันจะชอบถอนหายใจนะครับ เป็นหมาที่แปลกและกวนมากๆนะครับ ก็เดินเล่นเลยนะครับตอนเช้าๆผมก็จะเดินเล่นนะครับแล้วก็ไปกินข้าวนะครับ ต้องแปรงฟันก่อนนะครับยังไม่ได้แปรงฟันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งเทสให้ดูนะครับว่า มันใช้ได้ดีเปล่าไม้กันสั่นตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าดีนะดีอยู่พอสมควร แต่มันไม่ตรงมันเบี้ยวอีกแล้ว โอเคเหมือนเดิมแล้ว ถือว่าใช้ได้นะ โอ้กลิ่นหัวปีแรงมากนะครับ เมื่อกี้ผมเดินมาครับกลิ่นหัวปีโคตรแรงเลยนะครับ ไม่มีอะไรทำจริงๆนะครับ ผมกะว่าจะลองอัดคลิปทำงานประดิษฐ์นะครับ เดี๋ยวผมไปคิดดูก่อนว่าจะประดิษฐ์อะไรนะครับ ต้องแน่นอนว่ามันต้องเป็นสิ่งที่ ทำ ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากมากนะ แล้วก็ไม่ถอดแบบมาจากอะไรเลยนะครับ อาจจะถอดแบบมาจากพวกหน้ากากนิดนึงนะครับ คือมันว่างนะครับ ครูก็ไม่ค่อยสั่งการบ้านนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องตกปลานะครับเอ้ย น่าลองทำคลิปนะเรื่องตกปลาเนี่ยนะครับเดี๋ยว หาทำเลดีๆก่อนนะครับยุงเยอะ เป็นอะไรมันเอ็นนี้วะ ถือมือขวาแม่งเลย เดี๋ยววันไหนผมมานั่งตกปลาอย่างนี้ก่อนนะครับ นี่ วันไหนผมจะมานั่งตกปลาแบบไม่ซูมอีกแล้ววันไหนผมมานั่งตกปลาอย่างนี้ดีกว่านะครับ ใช่ไหมเล่ เล่มานี่มา ไม่ลง ลูบหัวหน่อยลูบหัวหน่อย ลูบหัวหน่อยเร็ว เร็วเล่มานี่ ช่างมันครับเราจะปล่อยไปแล้ว ใช่ไหมเล่ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ใครว่าหมาไทยไม่น่ารักน่ารักจะตายนะครับโดยเฉพาะตอนโตๆเนี่ยน่ารักนะครับก็ไม่ต้องปล่อยไปหรอกนะหมามันก็น่ารักในแบบของมันนะครับ ใช่ไหมเล่ ใช่ไหม ใช่ไหม นะ ใช่ไหม ไม่ได้ เห็นดู นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นตรงนู้นกันนะครับ ก็ผมก็เคยเดินเล่นไปแล้วนะครับ แต่คือผมที่ผมไม่อยากเข้าไปมากคือใยแมงมุมนี่แม่งโคตรเยอะนะครับแล้วมันชอบเข้าตาผมนะครับ ก็เวลาเดินที่ผมอาจจะแปลกๆครับคือผมเนี่ย จะเอากล้องนะครับมาบังหน้าตัวเองครับ ก็เพื่อป้องกันใยแมงมุมนะครับ ที่จะเข้าหน้า เนี่ยโดนแขนผมแล้วหนึ่งเส้น น่ากลัวเนี่ย น่ากลัวนี่ เห็นไหมน่ากลัวอย่างนี้นี่ ให้ได้หลบดิอย่าเพิ่งมากวน ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คือมันว่างอะ ว่างมากๆนะครับ ก็ผมก็จะทำคลิปอย่างนี้ทั้งวันเลยดีกว่านะครับ ดีไหม มันก็ต้องลำบากผมยิ่งขี้เกียจตัดต่ออยู่ด้วยนะครับ หาอะไรสนุกๆทำดีกว่า เช่นการ stream เกม Siren Head มันไม่ค่อยมีเกมน่ากลัวน่ากลัวนะครับ คือผมเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นเกมอะไรที่ก็ได้มันน่ากลัวน่ากลัวนะครับ คือ จะเล่นนานๆเล่นทีนะครับ คือ อยู่คนเดียวอะไม่เล่นนะครับ แต่ถ้าเกิด มีคนมาอยู่ด้วยเงี้ยมีเพื่อนมาเนี่ยถึงเล่นนะครับ หลอนก่อนนอนนะครับ ไม่ค่อยดูครับ มีคนมาอยู่ด้วยแบบมีเพื่อนมาอยู่ด้วยนะถึงดูนะครับ หลอนก่อนนอนนะครับ แถมยังดูตอนเช้าอีกต่างหากนะครับ ไม่กล้าดูตอนกลางคืนนะครับ ดูบางทีก็ดูแบบคุมโปงดูอะนะครับ หลายคนคงเข้าใจนะว่าการที่จะดูแบบพวกคลิปผีเงี้ยให้สนุกครับ เขาต้องคุมโปงดูนะครับ ปิดไฟนะครับ ผมเนี่ยฉีกเลยครับ ดูแม่งกลางแจ้งเลยนะครับ ก็เนาะใช่ไหมเล่ ใช่ไหม เอานิ่งนิ่ง นิ่ง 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 นิ่ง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 เฮ้ยอะไรก็ เอายายมองมึงเฉยๆอู้ยมดกัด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  เอามดกัด อุ้ย โอ้โหมดกัดมดมันอยู่ในเสื้อได้ไงวะ สะดุ้งเลยสะดุ้งเลยสะดุ้งเลย หน้าตอนที่ผมไปเดินเมื่อกี้เนี่ย สะดุ้งเลย แป๊บหนึ่ง มดมันกัด มดมันกัดหรือเสื้อมันสีวะ มดกัดดีน่าจะมดกัดมันเจ็บ มันไม่เหมือนเสื้อสีนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ขาตั้งกล้องตัวนู้นดีกว่านะครับ โอเคอยู่นี่นะลูก ไม่ใช้ละ ไม่มีอะไรทำอย่างเงี้ยมัน อุ้ยมดกัดอีกแล้วมันยังอยู่มันยังอยู่ อุ้ย อุ้ยอุ้ยแม็กอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย แม็กมันขยี้ด้วยอุ้ยอุ้ย อุ้ยแป๊บนึง โอ้ยมดเวร ตะไลไฟไหม้ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ยังหามันไม่เจอเลยแต่ขยี้มันไปแล้วนะครับมันอาจจะหมดฤทธิ์ไปแล้วก็ได้นะใครจะไปรู้ ถ้าคลิปนี้ครับถึง100ไลค์ผมจะอาบน้ำหมาโชว์ เป็นไง คอนเทนต์ว่างจัดนะครับ ก็เดี๋ยวผมล้างหน้าแปรงฟันดีกว่านะครับ เฮ้ย ก็ว่าหมุนตั้งนาน โอ้มดแม่งอยู่ในเสื้ออีกอะ โอ้มดแดงด้วย โอ้โหแม่ง กัดไม่พอฉี่ใส่อีกต่างหากโอ้ยเจ็บมาก โชคดีที่มดแดงมัน กัดแล้วมันไม่ปวดเท่ามดตะนอย มดตะนอยนี่สุดๆเลยเปิดไฟก่อน เขาไม่ได้จ่ายนะครับไม่ได้จ่ายเพราะฉะนั้นผมจะเซ็นเซอร์ไว้ ผมบอกแล้วว่าคลิปนี้ทำนานแน่ๆนะครับ คือท่านผู้ชมอาจจะเห็นมันแค่ไม่กี่นาทีแต่นี่ผม ถ่ายนี่ประมาณ ชั่วโมงกว่าแล้วนะ โอ้ สบายขึ้นเยอะนะครับ ปิดไฟ สิ่งที่ผมจะกินวันนี้นะครับก็ ก๋วยจั๊บน้ำไก่ตุ๋น เดี๋ยวไปเอามาก่อน ช้อนไปไหนวะ ประเด็นที่ผมคิดอยู่สองอย่างคือผมจะอุ่นมันหรือผมจะกินทั้งนี้เลย แป๊บเดี๋ยวขอเช็คโอ้โหเหนื่อยมาก ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ น่าจะได้อยู่ สู้กันยุงก่อน ไข่ต้มไปไหนน่ะ เออลืมไปมันต้องมีไข่ต้มนี่หว่า นั่นเลยดิ ผมขอคลุกน้ำให้มันเข้ากันหน่อย น้ำมันหนืดมาก หนืดเหมือนน้ำราดหน้าเลยอะ ไม่มันหนืดงี้นี่ โอเคใส่พริกไทย ไม่เยอะนะครับไม่อยากบิดเบือนรสชาติเดิม ลองเช็คก่อน ไม่พูดไปเล่นอร่อยอร่อยครับอร่อย ก็ร้านอาม่าผมเองนะครับอยู่แถวๆท่ารถไปกินได้นะครับ อร่อยอยู่อร่อย ไก่กำลังดีนะครับ ถ้ากินตอนร้อนนี่ผมบอกเลยว่าดีแล้วแต่ผมเพิ่งมากินนะครับ คลิปนี้เนี่ยเสียเวลาตัดต่อมากเลยนะครับ เดี๋ยวน้ำก่อนหิวน้ำมากตอนนี้หิวน้ำมาก ถือว่าวันนี้บรรยากาศดีนะ ก็เดี๋ยวผมขอคัดกินข้าวก่อนนะครับ ก็บอกแล้วว่าก๋วยจั๊บถ้ากินร้อนๆก็อร่อยนะครับ อร่อย เอ้ยผมขอคัดกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวมา